สวัสดีค่ะ แจ้งข่าวในเดือนสิงหาคม เตรียมตัวลงทะเบียน สอง โครงการเยียวยาช่วยเหลือประชาชน ซึ่งทางคณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติโครงการเยียวยาช่วยเหลือทั้งหมด สอง โครงการ ซึ่งจะมีการเปิดลงทะเบียนใกล้ๆกัน คือช่วงกลางเดือนสิงหาคม หกห้า โครงการแรกคือการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่ ซึ่งจะมีการเปิดลงทะเบียนในช่วงกลางเดือนสิงหาคม ต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือว่าคนใหม่ โดยมีการแบ่งการลงทะเบียนออกเป็นสองรูปแบบ มีการยึดข้อมูลตามกรมการปกครอง โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง การลงทะเบียนแบบครัวเรือน คือพ่อแม่ที่จดทะเบียนสมรสกัน และบุตรที่เกิดในการสมรสที่มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีบริบูรณ์ หรือกรณีที่พ่อแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส จะยึดข้อมูลตามการแจ้งเกิด และระบบจะให้พ่อหรือแม่ คนใดคนหนึ่งเลือกการลงทะเบียนเป็นแบบครัวเรือน โดยสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท จี โอ ดอท ที เอช จากนั้นให้กดลงทะเบียนพร้อมกับกรอกข้อมูลในการลงทะเบียนให้ครบถ้วน และยื่นเอกสารประกอบการลงทะเบียน ณ หน่วยงานที่ลงทะเบียนที่ได้เลือกเอาไว้ แบบที่สอง คือการลงทะเบียนแบบรายตัว คือคนที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และไม่ได้จดทะเบียนสมรส ถึงแม้ว่าจะอยู่กินกันแบบสามีภรรยา หรือในกรณีที่สมรสแบบมุสลิม แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย โดยกรมการปกครอง ก็จะถือว่าเป็นคนโสด สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้เอง โดยสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท จี โอ ดอท ที เอช จากนั้นให้กรอกข้อมูลในการลงทะเบียนให้ครบถ้วน สำหรับคนโสดไม่ต้องยื่นเอกสารประกอบการลงทะเบียนใดๆเพิ่มเติม และช่องทางที่สองในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถไปลงทะเบียนได้ที่ แปด สถานที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส สอง ธนาคารออมสิน สาม ธนาคารกรุงไทย สี่ กรมบัญชีกลางหรือสำนักงานการคลัง ห้า กระทรวงมหาดไทย หรือที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ หก สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร เจ็ด สำนักงานเมืองพัทยา และ แปด สถานที่ที่หน่วยงานรับลงทะเบียนตามกำหนดเพิ่มเติม โดยผู้ที่ลงทะเบียนไม่ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนา สามารถลงทะเบียนณที่อยู่ปัจจุบันได้เลย อยู่ที่ไหน ลงที่นั่น หลังจากที่ทำการลงทะเบียนในเดือนสิงหาคม หลังจากนั้นทางกระทรวงการคลังจะมีการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ได้รับบัตรคนจนในเดือนกันยายน หกห้า พร้อมกับยกเลิกบัตรคนจนใบเดิมในวันที่ สามสิบ กันยายน และจะมีการเริ่มใช้บัตรใหม่ในเดือนตุลาคม หกห้า ซึ่งบัตรใบใหม่จะมีการใช้บัตรประจำตัวประชาชน แทนบัตรคนจนใบเดิม สำหรับบัตรประจำตัวประชาชนที่ใช้ต้องเป็นบัตรรุ่นใหม่ที่มีชิปด้านหลัง ใครที่ยังใช้บัตรรุ่นเก่าอยู่ให้รีบไปทำบัตรใบใหม่ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนลงทะเบียน สำหรับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องผ่านหลักเกณฑ์และคุณสมบัติทั้งหมด หก ข้อดังนี้ หนึ่ง ต้องเป็นคนไทย มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สอง ต้องไม่เป็นบุคคลดังต่อไปนี้ พระภิกษุ บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการ พนักงานราชการ ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของภาครัฐ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน และผู้รับบำนาญปกติ สาม ต้องมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี และรายได้เฉลี่ยของครัวเรือนของผู้ลงทะเบียน ห้ามเกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกัน สี่ ต้องไม่มีวงเงินกู้ หรือมีวงเงินกู้ณเวลาใดเวลาหนึ่งแต่ไม่เกินหลักเกณฑ์ที่กำหนด ยกตัวอย่างเช่น วงเงินกู้สำหรับที่อยู่อาศัยห้ามเกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาท และวงเงินกู้สำหรับยานพาหนะ รวมกันแล้วห้ามเกิน หนึ่งล้านบาท ห้า ต้องไม่มีบัตรเครดิต และ หก ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ หรือมีกรรมสิทธิ์ณเวลาใดเวลาหนึ่ง ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ทั้งนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน จะมีการอัปเดตข้อมูลผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทุกปี หากปีไหนได้รับสิทธิ์เพราะรายได้ลดลง หรือได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ในปีถัดไปสถานการณ์ดีขึ้น มีรายได้มากขึ้น เกินเกณฑ์ที่กำหนด จะถูกตัดสิทธิ์ในปีนั้นๆทันที และโครงการที่สอง คือโครงการคนละครึ่งเฟสห้า ซึ่งจะมีการเปิดลงทะเบียนและเปิดยืนยันรับสิทธิ์ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สำหรับคนเก่าที่เคยได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สี่มาก่อน สามารถเริ่มกดยืนยันรับสิทธิ์ในแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลย ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ โดยมีขั้นตอนและรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ให้กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังและใส่รหัสผ่าน สอง กดไปที่เมนู G-Wallet สาม ให้กดไปที่โลโก้โครงการคนละครึ่ง จากนั้นจะมีปุ่มให้กดยอมรับเงื่อนไข และกดรับสิทธิ์ เมื่อกดรับสิทธิ์แล้วแอปพลิเคชันจะแสดงผลการรับสิทธิ์สำเร็จ หลังจากนั้นรอรับเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลย เมื่อทำการกดรับสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องรีบใช้สิทธิ์ภายในวันที่ สิบสี่ กันยายน หกห้า หากพ้นกำหนดแล้วไม่ใช้สิทธิ์ สิทธิ์จะถูกตัดทันที สำหรับคนใหม่ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งมาก่อน สามารถเริ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป โดยต้องผ่านคุณสมบัติทั้งหมด สี่ ข้อดังนี้ หนึ่ง ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทย สอง มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน สาม ต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน และ สี่ ต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ในส่วนของขั้นตอนและวิธีการลงทะเบียนมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ให้กดเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม สอง ให้คลิกที่กล่องสีเหลือง ลงทะเบียนรับสิทธิ์ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วจะปรากฏแถบข้อความสีแดงสำหรับประชาชน ให้คลิกสำหรับประชาชน สาม กรอกข้อมูล ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกัน โดยต้องอ่านหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการ ก่อนกดยินยอมรับเงื่อนไขในการลงทะเบียน โดยกรอกข้อมูลดังนี้ ส่วนที่หนึ่งจะเป็นข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชน คำนำหน้าชื่อ ชื่อนามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก และเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมวันเดือนปีเกิด ส่วนที่สองจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือเพื่อรับรหัส โอ ที พี และในส่วนที่สามจะเป็นในส่วนของข้อมูลในการประกอบอาชีพ ลักษณะงานและรูปแบบรายได้ เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้วระบบจะส่งรหัส โอ ที พี มายังเบอร์มือถือของเราที่ได้กรอกข้อมูลไว้ เมื่อได้รับรหัส โอ ที พี แล้ว ให้กรอกรหัส โอ ที พี และกดยอมรับเงื่อนไขต่างๆ พร้อมกับรอ เอส เอ็ม เอส ยืนยัน และขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่สี่ รอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันหลังจากที่ลงทะเบียน โดย เอส เอ็ม เอส จะส่งมาหลังจากที่เราลงทะเบียนไป ภายใน สาม วันทำการ สำหรับคนที่ไม่เคยใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังมาก่อน ให้ทำการดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตัง พร้อมผูก G-Wallet เพื่อรับสิทธิโครงการ และทำการยืนยันตัวตนก่อนใช้สิทธิ์ โดยสามารถยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาของทางธนาคารกรุงไทย หรือสาขาของทางธนาคารกรุงไทยได้เลย เมื่อได้รับสิทธิโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า ต้องรีบใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน โดยใช้จ่ายผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตัง กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ โดยรัฐบาลออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราออกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้จ่ายได้สูงสุดวันละไม่เกิน สามร้อย บาท และต้องใช้จ่ายภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า เท่านั้น หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ